บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีและข่าวด่วนที่สุดค่ะคุณผู้ชมอัปเดตข้อมูลข่าวสารจากเพจไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลนะคะซึ่งวันนี้มีการประชุมครม.แล้วเราก็จะมาเกาะติดการประชุมครม.ค่ะอัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดนายกรัฐมนตรีพอใจในโครงการของทางภาครัฐที่ตอบโจทย์แล้วก็สร้างเม็ดเงินหมุนเวียนแล้วกว่า สองแสนสามหมื่นหกพันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านบาทไม่ว่าจะเป็นเราชนะมสามสิบสามเรารักกันคนละครึ่งยิ่งใช้ยิ่งได้การใช้จ่ายผ่านบัตรประจำตัวประชาชนที่เป็นโครงการเพิ่มกำลังซื้อของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยนะคะคุณผู้ชมวันนี้ติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารและเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันว่าการแจกของขวัญปีใหม่รัฐบาลในครั้งนี้ใครจะได้รับสิทธิ์บ้างบัตรคนจนได้ไหมผู้สูงอายุได้หรือเปล่าในการปรับเงินเพิ่มรวมไปถึงคนที่ใช้จ่ายผ่านบัตรประจำตัวประชาชนค่ะรับเงินเท่าไหร่อาจจะเป็น หนึ่งพันห้าร้อย บาทหรือ สามพัน บาทติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารค่ะหากคุณผู้ชมเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับบอกเล่าข่าวดีนะคะอัปเดตข้อมูลข่าวสารจากเพจไทยคู่ฟ้าค่ะคุณผู้ชมนายกรัฐมนตรีพอใจในโครงการของทางภาครัฐซึ่งตอบโจทย์พี่น้องประชาชนแล้วก็สร้างเม็ดเงินหมุนเวียนแล้วกว่า สองแสนสามหมื่นหกพันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านบาทค่ะซึ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะพอใจผลสำรวจจากสำนักวิจัยซุปเปอร์โพลค่ะที่ระบุว่าผลงานของทางรัฐบาลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ประชาชนประทับใจแล้วก็พอใจมากที่สุด สาม อันดับแรกคือโครงการคนละครึ่งนะคะโครงการที่สองก็คือการเพิ่มกำลังซื้อผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็บัตรประจำตัวประชาชนค่ะและก็โครงการสำหรับการประกันรายได้เกษตรกรแล้วก็เงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทสะท้อนว่ารัฐบาลมาถูกทางในการช่วยเหลือเยียวยาแล้วก็ยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนทั่วประเทศค่ะส่วนมาตรการในการลดค่าครองชีพนะคะช่วยแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด สิบเก้า ทั้งสี่โครงการได้แก่โครงการคนละครึ่งเฟสสามโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้แล้วก็การเพิ่มกำลังซื้อในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็การเพิ่มกำลังซื้อแก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษผ่านบัตรประจำตัวประชาชนซึ่งตอนนี้ได้รับการตอบรับจากพี่น้องในการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างดีมากเลยค่ะซึ่งใครที่ยังใช้สิทธิ์ยังไม่หมดแนะนำให้ใช้สิทธิ์ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เชื่อว่าการสร้างเม็ดเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจจะช่วยพี่น้องเกษตรกรและก็ประเทศในปลายปีนี้ให้พัฒนาได้ดียิ่งขึ้นค่ะซึ่งล่าสุดเพจไทยคู่ฟ้าก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะคะส่งสัญญาณดีให้กับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศเลยสำหรับการต่อยอดโครงการต่างๆของทางภาครัฐค่ะไม่ว่าจะเป็นโครงการคนละครึ่งถ้าหากโครงการคนละครึ่งนะคะมีการต่อยอดแล้วก็แจกเงินเพิ่มจริงๆนะคะผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังถ้าหากโครงการคนละครึ่งมานะคะคนที่ใช้จ่ายผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนรวมไปถึงคนที่อยู่ในกลุ่มต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษใช้จ่ายผ่านบัตรประจำตัวประชาชนก็จะได้รับสิทธินั้นทันทีค่ะนี่คือข้อมูลข่าวสารที่นำมาฝากในวันนี้ผ่านเพจไทยคู่ฟ้าเราไปลุ้นพร้อมๆกันนะคะสำหรับการก่อติดการประชุมครม.
รัฐบาลจะแจกของขวัญปีใหม่อะไรให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บอกเล่าข่าวดี จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ